ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับ ก็ส่งดีเพจได้ที่ระบบไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเคก็ชื่อช่องเรานะครับ แล้วก็ กดเว้นวรรคหนึ่งที มันก็จะเป็นอะไรที่คนค้นหามากที่สุดใช่ไหมอันดับหนึ่งก็เป็น15 อันดับ2คือนายก ประยุทธ์นะครับ อันดับ3เกมพลิก อันดับ4 25 อันดับ5มีนายกอีกพีเดลิงโนแมดเลวานอแฮมเมอร์ดีลินมิสวอลเอ้ยมีคนค้นหามิดวอลด้วยเหรอเราลงมิดวอลน้อยมากนะครับ มีรีวิวบ้านด้วยเหรอ เราเคยลงรีวิวบ้านไปคลิปหนึ่งแล้วเราก็ลบทิ้งไปแล้วด้วย แล้วก็ joker515 ปักดีนะฮะวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับหัวข้อที่3นะครับ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของเกมพลิกเอ้ย โหอันนี้พลิกดีนี่พลิกดีอะ EP 44นะฮะโอเคครับก็ไปเข้าสู่เกมนะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ โซโรมอนนะครับ ตันมาทีที่19 kill 0ตาย7 assist 0โอ้โห บอกเลยว่า นอกจากจะไม่ทำประตู ยังช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็ตายอย่างเดียวเลยนะฮะก็ตอนนี้เราไม่ต้องโฟกัสมันหรอกนะ เราก็ดูแบบรวมๆดีกว่า เพราะว่าดูมันก็07แต่จะไปดูทำไมฮะ แต่ว่ามันเป็นคนส่งไง ก็ให้เห็นหน้า interface มันเป็นตัวละครแล้วกันนะครับ มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผม 19-20 นาที สกอร์ 15 ต่อ 44 โอ้โห แล้วโซโลมอนมาแล้ว นะฮะ ต่อ 44 ยังอาจจะไม่จบเท่านี้ คาร์เมตี้ขังไป บวกกันนัวครับ นินจา นินจาพญายม โอ้โห นินจาโหดจัด นินจาโหดจัด นินจาเก็บ 2ยังไงครับ โซโลมอน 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 นินจาหนึ่งเชือกมา โอ้โห นินจาเก็บ 3 17 ต่อ 47 ห่างกัน 30 ตัวพอดีเป๊ะ โอ้โห ห่างกัน 30 ตัวเยอะมากนะ ถ้าสมมติว่า100กับ70ห่างกัน 30 แต่ถ้าคิดเป็นเท่าเนี่ย มันก็ไม่ถึงเท่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ 17 กับ 47 เนี่ย ห่างกันเท่าตัวกว่านะครับ หมายความว่า ความห่างของสกอร์เนี่ยมันสูงมากจริงๆ แทบจะแบบว่าไม่รู้จะพลิกได้ยังไงเลยนะครับนินจาเล่นดีแล้วก็เกิดด้วย kill ไป 27 ตัวนะครับ สกอร์ก็ประมาณนี้ ฝั่งเราเฟดดีหน่อย 9 นะครับ แต่ว่านินจาโหดจัด ดูดิ 28 ตัวแล้วครับ ตาย 5 ของก็มี PK แยกล่าง อันนี้เป็นโหมด CM นะครับ มีแค่ PK กับแยกล่างเองเหรอ โหทำไมมันโหดขนาดนี้ นะครับโซโลมอนมาเผื่อของนี่อาจจะแบบเทียบเท่าหรือว่าเบียดเบียดเลยนะ แต่ว่าน่าจะยังไม่เอาของว่านินจา นั่นไง น่าจะออกซาเวดนะครับ มีการโหวตยอมแพ้ ก็น่าจะถอดใจแล้วล่ะ โห ขาดขนาดนี้ นะ ลันเพจมีไอมีวอล์กเลยอะ ไฟเราครับ มีโซโลมอน มีเฟดแฮมเมอร์ มีช้างนะครับ แล้วก็ตัวที่ตายคือเฮลบิงเกอร์ I am อารุณาไม่ใช่ ได้ยินไปอย่างนั้นนะบาสวยฮะเก็บกบไปได้ครับผม ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีกบมีคาราบิตี้แรมเพจ อิเล็กทริกนะครับผมแล้วก็ นินจา นินจาพญายม ช้างสไลด์มา มันจะพลิกได้ยังไงวะไม่ใช่แบบว่า ฝ่ายตรงข้ามกดคอนให้นี่ไม่เอาเลย <laughs> เอ้ยดูดิดูนินจาดิดูนินจาเฮ้ยแฮมเมอร์ตันหมดอ้าวนินจาโหเฮียนินจานินจา ตายหมดครับ
Like taking candy from a baby.
ตายไป 3ครับผมยังไงฮะ เฮลบิงเกอร์เอาโคเด็กนินจาบิงมาตีแล้วทีเดียวปารากระจายไป ตากระจายสังหารนี่ตีธรรมดาตายครับแล้วยังไง นินจาซื้อเกิดโอ้โหแต่ว่าโซโลมอนก็ตายครับแล้วตายหมด เมื่อกี้นินจาตายนะแล้วก็ซื้อเกิดมานะครับผมโซโลมอนได้คิว3แล้ว ในการบอดยอมแพ้ยังต่อเนื่องนะครับสกอร์ห่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วบ้านก็โดนตี นะครับเฮลบิงเกอร์บอกรออะไร ยังพอสู้ได้ <laughs> คาราบิตี้บอกยังพอสู้ได้เอาวะ ใครจะเกิด คาราบิตี้บอกพอสู้ได้สัตว์เงาอะไรพูด <laughs> มึงเอาอะไรพูดยังพอสู้ได้ โถ่เอ้ย อาจจะรอแฮมเมอร์เกิดอะไรอย่างงี้ แฮมเมอร์ได้ของ2ชิ้นแล้วครับหน้ากากไม้กับเอลเดอร์นะครับโซโลมอนจะได้ heart แล้วเพื่อนเอาได้ heart แล้วนี่ ได้ heart ได้ม็อกจะวิงโบแล้ว โซโลมอนถือว่าของเยอะเหมือนกันนะคิวแค่3ตัว ของเยอะมากอะของเผลอๆนับตังกับนินจานี่อาจจะมากกว่าหรือเท่ากันด้วยซ้ำนะ เฟสสวยครับผม เฟสเป็นวินวอล์กกับทำวินเบด เฮ้ยเฟสอันตีวอล์กแล้วยังกับวอล์กอีกเหรอเพื่อน อาจจะวอล์กในวอล์กแต่ว่าแรมเพจออกไอนะครับลากไปอิเล็กทริกจับโอ้โหตัวจับ2ตัว เรียบร้อยครับข้างบนนินจา
Good. Like taking candy from a baby.
ก็เก็บ แฮมเมอร์ไปได้ อ่ะโซโลมอนเอา ในการบทยอมแพ้ครั้งที่4ที่5แล้วมั้งเนี่ย โดดช่วย เฮมิงเกอร์ตีสวนเรียบร้อย ไอโซโลมอนเริ่มได้คิว <laughs> นี่ช็อตแรมเพจไปครับล่วง โซโลมอนเริ่มมาว่ะ เยโดใจเย็นฮีโร่ฟาร์มมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง สักประมาณ80นาที <laughs> ถุย เลิกเอามานินจามาแล้ว เอ้ยแล้วตันโอ้โหนินจาโหดเกินไปว่า เยโด32ตัวแล้ว เมื่อกี้เปิดอย่าง20กว่านี่32แล้วเหรอวะ มันโกงมาวะเนี่ยนินจา score kill มันขึ้นไวจังวะ โอ้โห kill อยู่คนเดียวสเต็ปไม่อย่างเงา เอาอวตารมาโชว์ อ๋อฮิมก็เอาอวตารมาโชว์เฉย เกมนี้ไม่ได้เล่นอะไรแค่เอาอวตารมาโชว์ นี่กบเป็นเจาะเวทครับกระทาฟ้าครับผมเฟดเดินมาครับจังหวะนี้ตีไปก่อนหนึ่งทีเกี่ยว ตีตีสแมกดาวอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกบ กบกบ <laughs> ไอ้เฮียเราได้ปักงูนะมันได้คิวนะแต่มันไม่ได้ปักงู โอ้ย โธ่ แบบนึกว่าจะเป็นใครจะมาช่วยบ้างอะไรเงี้ยอิเล็กทริกมาจับต่อบ้างอะไรงี้โอ้ฝ่ายตรงข้ามตัวจับเยอะมากนะอิเล็กทริก กบนี่ลงลิ้นนี่จับอย่างนานอิเล็กทริกก็จับนาน มีแรมเพจอีกโอ้โห ตัวจับเยอะมากครับผม บอกเลยว่าเล่นยากโอ้โหนินจาก็โหดเกิน ตอนนี้สกอร์ 23-57 นะครับห่างกันกี่ตัวทุกคน30กว่านะครับ30กว่าตัว
Taking candy from a baby.
อีกและแฮมไหวเปล่านะครับเฮบิงเกอร์บอก จะเอาอะไรมาไหวอะดูนินจาดิดูนินจาดิโอ้โหโซมอนโดดไปครับนินจาดึงเชือกหนีมาเจออิเล็กทริกจับนินจาตีฟรีเรียบร้อยครับผมโดนดาวกระจายสังหารครับนินจาดึงเชือกมากดแยกล่างตีช้างตายหมดครับ
Like taking candy from a baby.
มีเฟส นี่พอดูดีมาบ้างนะคิว12แต่ว่าตาย9ที่เหลือนี่ตาย10 up ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วคิวกัน 2-3 ตัว มีเฟสนี่พอถูไทยๆอ่ะ คอนเถอะเฮลบิงเกอร์บอก เรียบร้อยครับจังหวะนี้
Six servings?
โอ้โห36ตัว โอ้เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ปุ่มคอนพังหรือเปล่าฮะ โอ้โห60กับ20เอาวะปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่า เอ้ย ยังไงได้อยู่ครับเฮลบิงเกอร์ แฮมเมอร์เปิด ulti ครับมาตีงูดีกว่า แรมเพจบิงมาตีหนึ่งทีโคตรแรงอิเล็กทริกจะจับครับแต่เหมือนโดน stun ก็ยังไม่เสียบาร์นะก็ยังสู้อยู่นะครับ มา โซโลมอนครับ โซโลโอ้ยเจออิเล็กทริกจับ โอ้ยคารามิตี้ขังไปครับผม คารามิตี้มีคาถาฟ้านะ มาสามารถขังตรงไหนก็ได้ครับของแผนที่ ก็ขังช่วยเพื่อนไป แล้วนินจาวาร์ปลงมาครับออกเป็นซาเวด โดนรับโดนยำใหญ่แล้วยังไง เรียบร้อยตายครับผมนินจา คาราบิตี้ครับโดนไล่อยู่ครับแรมเพจชนช้างทีเดียวเฟดเกี่ยวสวยช่วยโอ้โหแล้วรอดเอาเลยเว้ยเอาวะ เอาวะเกมเพจเพราะมีพลิก ได้เสียวได้เสียว ตอนนี้โซโลมอนสกอร์มา5ตัวแล้วครับ28ต่อ60เฟส12ครับนินจา36ไปแล้ว เหมือนของมันน้อยนะเฮ้ยมันคิว36ตัวของมันต้องท่วมแล้วหรือเปล่าวะ มี PK ซาเวจแยกล่างเองอ่ะอันนี้จะเป็น ไม่จ่อกอก็ตัวทองนะผมว่าน่าจะตัวทองน่าจะดูดีกว่ามั้ง แต่โซโลมอนมี3ชิ้นใหญ่อ่ะมีวิงโบมีฮาร์ดมีม็อก กบจะออกอะไรเพื่อนนะครับน่าจะเป็นรีสกิลหรือเปล่า มาใส่กระทาฟ้าแล้วนะฮะเฟสเป็นทวินเบด กับฮาคอนนะครับผม
ระวัง
เนี่ยครับเก็บกบไป มีการติ๊กต้องการในอิเล็กทริก แต่เฟสไม่เอาเฟสบอกจะไปเอากบ เรียบร้อยครับโซโล่ได้นิ่มๆ
เปเล่ยังต้องกดไลค์
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
มาดิมาดิมาดินินจามาแล้ว นินจาดึงเชือกมาตันแต่ว่าไม่โดนนะครับผม คาเมดี้ขังไป อิเล็กทริกตายไปแล้วครับนินจาตีฟรีอยู่สวย เอาบวกกันนัวบวกกันนัว โดดนี่ตัวจริงอยู่นี่ครับ เฟดตายเสร็จแล้วเพจนินจา ตึงตึงเรียบร้อยครับโซโลมอนแตก คาเมดี้ตายครับตอนนี้เหลือนินจากับแรมเพจไปตรงข้ามเหลือแฮมเมอร์
Killer. Lips smacking good.
กับช้างครับ
Like taking candy from a baby.
ไฟที่เราดูนี่หว่าแฮมเมอร์กับช้างเนี่ย ทีเดียว จึ๊กนี่ดึงเชือกค่ะนินจาเก็บไป4พวกมึงจะเอายังไงวะคาราเมตี้บอก
Ultimate Eater. Dessert for four.
โหนินจา40ตัวไปแล้ว นะ อะไรเนี่ย don't care ไม่ใช่ เรียกว่า I don't care โอ้นินจา40ตัวไปแล้วครับตอนนี้ สกอร์ห่างกัน31ต่อ65 30กว่าตัวนะ แต่ว่ายังไม่ได้สักบาแหลกนะครับผมได้แต่สกอร์นำ แต่ว่าเกมวัดกันที่บ้านนะครับ สกอร์นำก็ งั้นๆนะ นี่ ดูเฮวิงเกอร์ดิ โคเดกระทาฟ้า <laughs> นินจาเป็นตัวทองนะครับผม แต่ก็ตายหรอกเลือดเหลือน้อยมันฉีดเลยนะนินจา นินจานินจาว่าไงนินจากดตัวทองแล้วยังไงแยกล่างตีเฮมิงเกอร์อันตีสวนนั่นไงฮะโอ้โห จะโชว์ช่ำครับแตกแทนครับเลือดเหลือก็จิ่งแมว กล่าวว่ากดตัวทองมาเอาได้ครับแต่ว่าโดนอันติเฮลบิงเกอร์ โอ้นินจาไม่น่าเลยจะโชว์ไงจะโชว์กดไป40ตัวแล้วไง กล่าวว่าเลื่อนน้อยคิวได้อะไรอย่างงี้พลาดเลยครับผม ประมาทไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรตายตัวของตัวด้วย คิวไปตั้ง40แล้ว นะมาดูเฟสเราดีกว่าครับ แลมเพจก็ไปถือไอตลอดนะครับแล้วก็มีฮาร์ดมีทวิมเบด คารามิตี้ครับมีกระทาฟ้าครับรีสกิลนะครับแล้วก็ ตุ๊กตากล่าวว่าอันตีช่วยเพื่อนอย่างเดียวพอกูจะไม่ตรงไม่ตีอะไรทั้งนั้น <laughs> กะขังให้เพื่อนอย่างเดียวพอแล้ว ไม่มีตัวไม่มีของตีเลย นี่ครับขังไปครับผมมาเป็นไงขังช่วยเพื่อนเฟดรออยู่ขังอีกทีนึงโอ้โหโซโลมอนเก็บ2แรมเพจลงมาครับ แล้วลากโซโลมอนไป แต่ว่าตาย คาร์บตี้เอา ทีเดียวสวยอ่ะคาราบิตี้ได้คิวแฮมเมอร์นะครับ โซโลมอนโดดมานินจาดึงเชือก ยังไม่ตัน
เตือนภัย
ไล่ตีอยู่ครับตึงตึง มีตีไอด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยวาร์ปหนี เรียบร้อยไม่รอดครับเฟดเกี่ยวโอ้ยสวยอยู่เฟด ช้างอะไรสวนแล้วนี่ วิงเกอร์ช็อต แล้วมึง สกอร์ยังห่างกัน30ตัวอยู่ดี30เป๊ะ นะครับไปข้ามตายหมด เอาได้บาแลกก่อนหานะ นินจาเหลือเกินหนึ่งครับตังก็มีครับ 3,500แต่ซื้อเกินมาไม่ดูไหวเปล่า1 ต่อ 3อ่ะอะไรก็กบมาวะ
โจมตี
เฟดหลวงหลังฮะ เอาอีเขียวว่าไอ้เหี้ย โดนแล้วมึงโดนแล้วยังที่จับโอ้ ลงลิ้นนะเป็นไงจับสองจับ ไม่รอดครับแต่ว่าเพื่อนไม่สนใจเลยครับ
ข้างนี้
เพื่อนบอกเฟดมึงตายไปกูจะตีบ้าน กูจะตีบ้านเพื่อนตีบ้านไปตีบ้านเฮวิงเกอร์ช้าง ช้างช้างอีกทีเดียวที่ คุ้มตายเลยเพื่อนคุ้มแล้ว ให้มันลากไปสกรรม โอ้โหลากไม่พอยังเสกซ้ำอีกอะเพื่อน เหี้ยมโหดอะไรขนาดนั้น <laughs> สู้ได้ปะนี่ เฮวิงเกอร์บอก อ่ะโซโลมอนเอาเป็นวิงโบ เอาวิงโบออกนาไล่เวน อ๋อมี 5,000 ครับจะออกอะไรต่อ คีปก็ไม่ได้เยอะมากนะ180ตัวเองนะ แต่ทำไมมันรวยจังวะ อ๋อนี่ไง skill 3เนี่ย skill ติดตัวโกโบนัส16หน่วยจากการฆ่า unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่และ unit ที่ไม่ใช่บอสนะครับ ได้รับโก120หน่วยนะฮะ มันมี skill ที่ได้ตังค์นี่ว่า ก็เลยดูรวยแปลกๆทั้งที่ creep ก็ไม่แน่จะได้เยอะอะไรขนาดนั้น คิวก็7ตัว นินจาเนี่ย40ตัวของหน้าท่วมแล้วเนี่ย ขาดอีกนิดหน่อยจะฟูแล้วนินจา ขาดแค่น่าจะออกวิงโบนะผมว่า ออกหอกเอจีมาก่อนอ่ะ น่าจะไม่เล่นดูดเลือด คือมีตัวจับให้เยอะอะผมว่าอาจจะไม่ต้องดูดเลือด อาศัยตีฟรีเอา ชิบหายนะครับนินจาตายไปก่อนนะครับกบว่าไง กบคาร์บิตี้ขัง เอ้ยแฮมเมอร์ได้คิวแฮมเมอร์เจอจับอยู่ครับ โซโลมอนโดดไปอิเล็กทริกว่าไง ทีเดียว ทีเดียวอิเล็กทริกโดดสวย เอาไฟตรงข้ามตาย5อีกแล้ว อ้าวเฟล2ดอกนะ เฟล2ทีว้ามาเลยครับ นินจา40ตัวสกอร์ไม่เดินนานแล้วนะ นินจาบอกแบกไม่ไหว <laughs> แบกคนเดียวไม่ไหวฉันกำลังจะตาย ใช่ปะ โอ้ถ้าคิว40ตัวแล้วแพ้นี่เศร้าเลยนะ35นาทีเองนะมันกดไปตั้ง40ตัว โอ้ so sad อะ <laughs> เอาเฮียเลยครับหนังชีวิต แล้วอาจจะโดนถึง3บาร์ด้วยครับ นินจาไม่มีเกิดด้วยครับมีเกิดแต่ไม่มีตังค์ อิเล็กทริกน่าจะมีตังค์เกิดนะครับ 3,700 แต่ว่าไม่ซื้อ นะครับเพราะว่าซื้อมาอาจจะไม่ซื้อมาก็ สู้ไม่ไหวอะ 4-1 อะ แต่ถ้าเก็บตังค์แล้วโดน3บาร์ก็ไม่รู้จะเก็บตังค์ไว้ทำไมนะ ก็ต้องคงเอาตังค์ไปใช้ตาหน้านะถ้าไม่เกิดตอนนี้ มาว่าโซโลมอนมาเว้ย9ตัวแล้วเว้ยเจอแรมเพจลากไม่ได้บอกไอ้ <laughs> ไอเวนอย่างเลวเอ้า3บาร์เฉยครับทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อ โอ้ย เกมแพ้ตั้งครึ่งชั่วโมงแรกนะบอกเลยว่ายับ มาชนะ6นาทีสุดท้ายเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะพลิกได้ครับ30นาทีที่ผ่านมาเฮียยับเลย โอ้โหมาพลิก2วอเนี่ยตาย5 2นาทีครับ ประมาณ5นาทีสุดท้ายเท่านั้นเอง กลับมาได้3บาร์ก่อน คาราเมตี้เงียบเลย เป็นผมพิมพ์กลับแล้ว มันบอกว่าอะไรนะ พวกมึงจะเอายังไง ตอนแรกก่อนตอนแรกมันขำแล้วบอกว่าอะไรวะ บอกว่ายังสู้ได้เนี่ยยังพอสู้ได้แล้วก็บอกพวกมึงจะเอายังไง <laughs> เป็นผมจะพิมพ์บอกว่าเฮ้ยสู้ได้จริงด้วย ต้องขิงไอ้ยี่ต้องขิงกับ เป็นผมพิมพ์แล้วไอ้สัตว์เฮ้ยสู้ได้จริงด้วยว่ะ โดนแล้วมึงโดนแล้วคารามิตี้แฮมเมอร์ตันมาแล้ว
เต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เรียบร้อยครับผมเสร็จเฟด คิว 18นะครับตาย12ครับก็ เฟดน่าจะเพิ่งได้มากสุดสำหรับฝั่งโซโลมอนนะ ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนครับนินจา42ตัว นะฮะแบกไม่รู้จะแบ่งไงนะครับแต่ว่าไม่ไหว ของก็ฟูลแล้วครับตอนนี้มีตัวทองวิงโบ PK แยกล่างซาเวดแต่ว่าโดน3บาร์ไปก่อนนะครับ แล้วฝ่ายโซโลมอนนะไม่เสียสัก barrack เลยว่ะ ผมว่าถ้าได้ barrack สักก่อนนะสักทางสองทางผมว่าไม่แพ้หรอก แต่ว่าได้แต่คิวไง คิวอย่างเดียวบ้าคิวอย่างเดียวไม่ได้บ้าน ก็เลยไม่ไหวครับผม มาครับโซโลมอน โซโลมอนโอ้โห มาดิไปไหนลำเพจ วาร์ปหนีเราเพื่อนวาร์ปหนีไปไหนเพื่อน นินจาดึงเชือกมาว่าไงนินจา3-1กดตัวทองฮะไปเรียบร้อยครับแฮมเมอร์ตาย นินจาว่าไงดึงเชือกแล้วสไลด์ออกมาโอ้โห ช้างสไลด์ตามครับนินจายังได้อยู่ นินจายังพิ้วอยู่ครับ และบิงรอดไปครับแต่ว่าเฟด เอาไปผิดทาง กบพยายามจะไปรีงูปักบ้านนะครับ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ปล่อยมันเลย
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ให้มันปักไป อยากปักให้มันปักไป
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
โซโลมอนนะครับ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าแล้วครับนินจา นินจา นินจาจะแตกแล้วเฟดมาเฮี้ยเลยเกี่ยวเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
GG ไม่น่าเชื่อจะพลิกได้ ไอ้เหี้ยสกอร์ไม่น่าพลิก <laughs> ห่างกัน30กว่าตัว โอ้นินจา43ตัวแต่แบกไม่ไหว จบเกมไหมครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย